ต้นด้วยคำว่า ฉันครับผม ง่ายๆฉัน อย่านึก ฉัน ฉันครับผม
ฉัน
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 ฉัน ฉัน ฉัน
ฉันมา
โอ้
แค่นี้เองง่าย มีเสียงปรบมือครับผมผ่านครับผม
ฉันชอบเที่ยว
นี่สุดยอด ผ่านครับผม
ฉันนะครับ
ฉัน
ฉันไม่รู้จะทำ
เยี่ยมมากๆสุดยอด
เพราะกางเกงในมันขาด
มึงแขวนตะปูสิขาด มา ฉันครับผม
อะไรอ่ะ ฉันนั่งตกปลา
โอ้โหคณะกรรมการมาแล้วเห็นไหม
โอ้ยถูกใจ
ผ่านครับผมผ่านนะ ล็อก ผ่านให้ลอยหน้าลอยตาอย่างนี้
เข้าใจกติกาและง่ายมาก
ง่ายๆแค่นี้เอง
ครับผม
คำต่อไปครับผม ขึ้นต้นด้วยคำว่า เธอ เธอ
เธอจากไปแล้ว
โอ้ สุดยอดครับผม
แต่ฉัน ยังตามคง
ผ่าน สามเพชรใช่ไหม
ครับ
เธอ
เธอเธอเธอ เธอเธอ เธอ
เยี่ยมมาก เธอ
เธอครับ
เธอทำให้ฉันรักเธอก่อน
เธอทำให้ฉันรักเธอก่อน หัวใจมันพอแอบแอบมอง
สี่แมวเลยเพลงกู
ถือว่าตามกติกาคุณเอสผ่านครับผม
ครับ
ช่วยไม่ได้มึงนึกออกแล้วสึกตะโกนมาทำไมมึงตะโกนก็เอาเพลงไปร้องก่อนสิเวนเธอ ร้องแล้วต้องมีเสียงปรบมือจากคณะกรรมการด้วย ถ้ามึงร้องไปแล้วไม่มีเสียงปรบมือ นี่เห็นไหม
ยัง
ยัง เธอ
เธอไปรักกันตอนไหน ทำไม ฉัน
โอ้สุดยอด
รู้ทัน คนนอกเขาคิดว่า ที่ไม่รู้เรื่อง
ผ่าน
เลยคนที่ไม่ใช่แฟน แทนทุกเรื่องไม่ได้ นาที ตามตา
คนละสี
อยากเกิดก้าวหลัง
ไก่ตาฟางไปไหน
ความรักทำ ตามัวเห็นจักมันเป็น แค่ทำแทน ไม่ได้
โอ้อย่างนี้ไม่ให้ผ่านนี่ก็ถือว่าแย่แล้วเข้าประจำที่ผ่านครับผม
ครับ
ก็อยากดูแล
ที่หายร้องได้ร้องใหญ่เลย
มันง่ายไปขอยากๆได้ไหมฮะ
มันง่ายไปใช่ไหม
ครับ
ถ้าง่ายไปผมจะไม่เป็นคนนึกคำขึ้นต้นแล้ว
ให้ไงเฮียครับรบกวนสักคำหนึ่งครับผมคำว่าอะไรก็ได้ครับเฮีย
ขอป๋าหนึ่งคำ หนึ่งคำครับป๋า
มัน
มัน
โอ้
ขึ้นต้นด้วยคำว่ามันครับผม มัน
มันยกลองฟักทองแตงไทย ภาษาหน้าโน้ตทำไมเป็นคนหลายใจ
ผ่านไม่ได้รู้แล้ว มันครับผม
มันก็ดีเหมือนกันให้ใจ
ใจเราจะเจ็บละตาแช่มแช่มลำผ่าน
คุณก็ทำให้น้อยไป
มัน
มันนะครับ
ครับผม
มันโอเค มันก็ดีกว่าเปรี้ยว กินแล้วเสียวฟันยังไงก็ไม่รู้
เดี๋ยวคุณเอ็กซ์
มะม่วงก็กิน
เดี๋ยว
มัน
เพลงอะไรของมึงนะมันดีกว่าเปรี้ยวเนี่ยอะไรนะ ไอ้ชิบหายมึงเอาสักคณะกรรมการกูงงเลยว่าใครร้อง
ศิลปินออกใหม่มาได้2 อาทิตย์
โอ้เพิ่งออกใหม่
ครับ
ใครฮะ
เกาหลีเอาคนไทยสิเฮีย
เหรอ
วอนนอนคุก
โอ้ยงั้นต้องติดตารางเลยเฮีย
ศิลปินใหม่
ใครฮะ
กรุงธนาครับ
รุ่งธนา เผอิญว่าป๋าบอกเมื่อกี้ฟังไม่ถนัดขออีกสักรอบได้ไหมฮะ อีกสักหนึ่งรอบฮะ
เพลงอะไรครับ
เผื่อจะไปซื้อซีดีฟัง
ได้เลยครับ
ได้
มันเปรี้ยวจังเลย
เมื่อกี้มึงมันก็ดีกว่าเปรี้ยวฮะกูได้ยิน
เอาเหรอ
อย่ามาลักไก่ห้ามแต่งเอง
มันนะครับ
มันครับผม
มันมา อีกแล้ว
มันมาอีกแล้ว มันมากับความเมา มะม่วงยาว
โพ่มึงตายดี
ทำไม
ผ่านนะ
ผ่านครับผมมึงมีเยอะแล้วไงฮะ ชอบตะโกนมาเลยมันเลยมันเลย
มันทุกเม็ดมันทุกเม็ดโคแก่อร่อยมันทุกเม็ดมากมากินโคแก่ได้ โกแก่พ่อเหรอเด้งดึงด้วย
โกเกตแล้วโกเด้งแล้วเนี่ย
หาย
แต่ถือว่าผ่าน
อ่ะ
มีโฆษณาได้
ง่าย
ครับผมผ่าน
ง่ายครับ
อีกสักหนึ่งคำ
ง่ายพี่อีกสักคำหนึ่งฮะ
อีกสักคำหนึ่ง
อันนี้เนี่ย ทำคนถ่ายรูปเนี่ย เป็น
คำว่าอะไรก็ได้ขอสักหนึ่งคำครับผม
ขี้
อะไรนะฮะขอชัดๆ
ที่ มึงถามใครไม่ถามมึงถามเด็กห้องน้ำที่ไฮเทคที่สุดในโลกเนี่ย
เขาเป็นเด็กห้องน้ำครับเขาจะต้อง
แต่ว่าสุดยอดซื้อกล้องตัวหนึ่งเป็นแสน
สุดยอด
โอ้โหสุดยอด
ถ้าถามเด็กห้องน้ำก็ต้องได้คำขึ้นต้นคำว่าขี้ครับผม
โอ้ เอาเหรอ
ขี้ครับผม
นี่นะครับ
คุณได้ยินไหมที่เขาบอก
คำอื่นไม่ใช่เหรอพี่
ขี้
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 ขี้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 เลยแท้ขี้เลยแท้
นี่สุดยอดเห็นไหมล่ะมีเห็นไหมล่ะ ขี้ครับคุณเบียร์เชิญขี้ต่อเลยฮะ
ไม่ปวดครับ
ครับ แล้วคุณจะสวนตูดให้เอง ขี้
เดี๋ยวเอาโพสท่าก่อนโพสท่าก่อน
โพสท่านี่มึงนึกคำว่าขี้ใช่ไหม แม่งนึกเพลงเอง มึงอย่านึกนานนะ
เอางี้1 2 3แล้วพูดคำว่าขี้พร้อมกันนะ
1 2 3
ขี้
โอ้โห เราขี้นานจังวะลักษณะเส้นยาว
ขี้ นึกออกหรือยัง
เอาครับ
นึกออกแล้ว
ขี้
ขี้นี้มีบุญคุณนั้นใหญ่หลวง
เนี่ย
แม่เฝ้าห่วงดูขี้
ไอเวนทำไมขี้มีบุญคุณอะไรกับมึงมากมาย
ผมชอบทานแกงขี้เหล็กครับ
โอ้โห
เยี่ยมเยี่ยม
ขี้ครับผม
ขี้ตัวเบเบ้
ขี้
ขี้ตัว
ใช่
ขี้ตัวเบเบ้ ขี้ตัว
ผ่าน
พี่ฮอปเบเบ้
เพลงเดียวกันอย่ารักไก่ฮะ
คนละท่อนไม่ได้
ไม่ได้
ขี้นะครับ
ขี้ครับผม ยก
กลับไปก็ไม่บอกใคร
มันก็ช่วยอะไรมึงไม่ได้กูจะบอกให้
หลินปิง หลินปิงขี้บอกแน่
ขี่ไปก่อนโลดหลินปิงว่าท่านปวด
มามึงมาเลยขี้เลย
ขี้นะครับ
ขี้
ขี้อยู่ไกลถึงท่าฉลอม ขี้มีความไกล
ผมว่าคุณขี้ตรงนี้จะใกล้กว่าไหมฮะ ไม่ต้องถอไปถึงท่าฉลอมเลยที่หาย ขี้
ไม่เอาขี้ไม่ออกขี้นะครับ ขี้คนเดียวแล้วมองกระจก
มึงเอากระจกส่อง เวลาขี้ไม่ได้หรอก
ขี้ อาย คนขี้
หนูมิเตอร์ มาตะโกนนะ มีหลายคำใช่ไหมล่ะ ขี้
ขี้ขี้ริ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 ขี้ขี้ริ อาเอโกซือ คิวซั งงที่เอาสัตว์
กูไม่ได้งงมึงร้อง
งงอะไรครับ
งงแขกที่ตบมือให้กับมึงนี่แหละ
เอาคำพูดใดวาจาใดที่กล่าวไม่สุภาพต้องกราบขออภัยด้วยนะครับจากเราทีมงานแก๊งข้าวปุ้นลาไปก่อนสวัสดีครับ